สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 0 2777 8888 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ 32 ปีโฟพัฒนากับประสบการณ์รับสร้างบ้านโดยไม่ใช้ผู้รับเหมาช่วง โทร 02 940 3789
มหาวิทยาลัยเนชั่นเรียนอย่างมืออาชีพสำเร็จอย่างมืออาชีพเปิดรับสมัครแล้ววันนี้
ช่วงเศรษฐกิจวันนี้นะครับเราจะไปติดตามความคืบหน้านะครับหลังจากที่คณะกรรมการนโยบายการเงินของแบงก์ชาติได้มีมติปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอีก 0.25% นะครับว่าส่งผลสะท้อนออกมาแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับตรวจสอบจากคุณวุฒินันท์นาหิมในช่วงนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบรรจงคุณมาพรนะครับ
หลังจากที่มีการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลง 0.25% มีผลสะท้อนต่อเรื่องนี้ยังไงครับ
ผลในวันนี้นะครับก็มีทั้งฝ่ายที่คาดการณ์กันว่าจริงๆแล้วกนง.น่าจะมีโอกาสปรับลดดอกเบี้ยไปมากกว่า 0.25 มาที่ 0.5 นะครับแต่ว่าสาเหตุวันนี้นะครับหลายคนก็จับตามามองเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ที่กนง.เขาลดออกมาเพราะเขาห่วงในเรื่องของภาวะที่เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็หนี้ครัวเรือนก็น่าจะสูงขึ้นไปนะครับซึ่งวันนี้ครับการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.นะครับวันนี้มีการประชุมกันในการประชุมครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกในการประชุมที่กนง.เขาประชุมติดต่อกันถึง2วันตั้งแต่เมื่อวานมาจนถึงวันนี้เขามีมติเอกฉันท์ให้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาอยู่ที่ 0.25% เพราะว่าเศรษฐกิจในประเทศนั้นชะลอตัวรวมถึงเศรษฐกิจโลกยังไม่ฟื้นตัวนะครับแล้วก็สาเหตุหลักในการปรับลดครั้งนี้เขาเน้นให้น้ำหนักกับเศรษฐกิจมากกว่าการเปลี่ยนแปลงของค่าเงินบาทด้วยนะครับซึ่งมติเอกฉันท์นะฮะวันนี้ก็ปรับลดลงมา 0.25 จากเดิมอยู่ที่ 2.75% มาเหลืออยู่ที่ 2.5% ต่อปีจะมีผลตั้งแต่วันนี้ทันทีนะครับส่วนสาเหตุที่กนง.นั้นตัดสินใจลดดอกเบี้ยนโยบายลง 0.25% เนี่ยผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายการเงินแบงก์ชาติคุณไพบูลย์กิติศรีกังวานนะครับซึ่งเป็นเลขานุการของคณะกรรมการนโยบายการเงินเขาบอกนะครับว่าภาพรวมของเศรษฐกิจในปีนี้แม้ว่ายังขยายตัวได้ต่อเนื่องจากปัจจัยพื้นฐานที่ออกมาในเกณฑ์ดี แต่ก็มีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับเพราะว่าจากตัวเลขเศรษฐกิจในไตรมาสแรกของปีนี้ปรากฏว่าต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้มากขณะที่เงินเฟ้อก็ยังอยู่ในกรอบเป้าหมายนโยบายการเงินก็เลยสามารถผ่อนคลายเพิ่มเติมได้เพื่อลดความเสี่ยงต่อการขยายตัวของอุปสงค์ในประเทศนะครับ สำหรับภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนั้นนะฮะกนง.เขามองด้วยว่ายังฟื้นตัวล่าช้ากว่าที่คาดเอาไว้โดยเศรษฐกิจสหรัฐนั้นฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับขณะที่กลุ่มยูโรนั้นยังคงอ่อนแอแต่ว่าความเสี่ยงก็ลดลงมาบ้างเศรษฐกิจจีนและก็เอเชียก็ยังขยายตัวได้ต่ำกว่าที่คาดไว้ก็เลยส่งผลให้การฟื้นตัวของการส่งออกไทยนั้นอาจจะล่าช้ากันไว้ด้วยนะครับ คุณไพบูลย์เขาบอกนะครับว่าในส่วนของเศรษฐกิจญี่ปุ่นเริ่มได้รับผลบวกจากนโยบายกระตุ้นของเศรษฐกิจก็สะท้อนจากการส่งออกและก็การบริโภคที่ปรับตัวดีขึ้นมาขณะที่ภาวะของเงินโลกยังมีความผันผวนสูงนะครับต่อผลเศรษฐกิจเคลื่อนย้ายทุนเข้าสู่ภูมิภาคต่ออัตราแลกเปลี่ยนที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับแล้วในการปรับลดของกนง.ในครั้งนี้เขาก็ยอมรับนะครับว่าจะมีความเป็นห่วงเรื่องสินเชื่อภาคครัวเรือนและการขยายตัวของสินเชื่อภาคเอกชนโดยรวมนะครับซึ่งกนง.ได้ขอให้ติดตามสถานการณ์เหล่านี้อย่างใกล้ชิดในส่วนของทางแบงก์ชาติเองก็พร้อมดูแลความเสี่ยงในเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ดำเนินมาตรการตามความเหมาะสมนะฮะทีนี้ก็ยังมีมุมมองจากทางภาครัฐบาลนะครับโดยเฉพาะรัฐมนตรีคลังคุณกิติรัตน์ ณ ระนองก็ออกมาแสดงความ ยอมรับนะครับว่าหลังจากที่กนง.นั้นปรับลดดอกเบี้ยลงมาอยู่ที่ 0.25% ก็ยอมรับว่าไปได้ดีแต่ว่าก็มีความผิดหวังเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะปรับลดไปมากกว่านี้ตามที่คาดกันไว้กันอยู่ที่ประมาณสัก 0.5% คุณกิติรัตน์บอกนะครับว่าหากชั่งน้ำหนักในเรื่องข้อดีข้อเสียเรื่องการลดดอกเบี้ยย่อมมีผลดีมากกว่าความเสี่ยงนะครับโดยผลดีเขายกตัวอย่างมา3ข้อก็คือข้อแรกคือเรื่องของต้นทุนการลงทุนของเอกชนที่จะต้องการลงทุนใหม่นั้นต่ำลงครับส่วนข้อต่อมาก็คือภาระต้นทุนของผู้ประกอบการเอกชนนั้นที่มีการกู้เงินเดิมลดลงไปสุดท้ายก็คือเป็นการปิดช่องว่างความห่างของดอกเบี้ยของเงินในประเทศแล้วเงินสกุลอื่นๆที่จะเข้ามาแสวงหากำไรก็ให้น้อยลงรวมทั้งแม้แต่ภาระการขาดทุนของแบงก์ชาติก็ลดลงมาเช่นเดียวกัน ทีนี้ถ้ามาดูในส่วนของความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการลดดอกเบี้ยก็คืออัตราดอกเบี้ยเงินฝากลดลงแล้วก็อาจเกิดการเก็งกำไรนอกภาคการออมเงินปกติได้นะครับแต่ขณะนี้เขาก็มองว่าคนมองในเรื่องของค่าเงินว่ามีการแข็งค่าขึ้นหรือเปล่าซึ่งเรื่องของค่าเงินนั้นเป็นผลกระทบปลายทางเท่านั้นนะครับแต่ก็มีความสำคัญและก็มีผลต่อเรื่องความตรึงเครียดในเรื่องนี้ด้วยซึ่ง หากว่าเงินบาทนั้นยังอ่อนค่าอยู่ในระดับปัจจุบันความตึงเครียดในการพูดคุยก็น่าจะลดลงเขาก็เลยอยากให้ช่วยกันทำงานในอัตราแลกเปลี่ยนที่มีความเหมาะสมก็จะได้ไม่มีความกดดันในเรื่องนี้คุณกิติรัตน์เขาก็บอกด้วยนะครับว่าการที่อ่อนค่าของเงินบาทในขณะนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นผลมาจากการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดระหว่างหน่วยงานแล้วก็ภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่ดูเหมือนว่าทั้งออกมาตรการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจรวมทั้งการออก ประกาศจากกระทรวงการคลังด้วยนะครับที่ให้อำนาจในเรื่องของคอมเมนต์ในการออกเครื่องมือควบคุมเงินทุนไหลเข้าได้ตามความเหมาะสมนะครับก็ซึ่งอาจจะทำให้เงินทุนไหลเข้าแสวงหาส่วนต่างจากดอกเบี้ยที่ออกมาแตกต่างกันได้นะครับแต่ทีนี้ในมุมมองของทางภาคเอกชนนะครับอย่างสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณพยงศักดิ์ชาติสุทธิผลนะครับก็คาดการเอาไว้เหมือนกับรัฐมนตรีคลังคุณกิติรัตน์ว่าจริงๆแล้วกนง.น่าจะลดดอกเบี้ยมามากกว่า 0.25% นะครับโดยเขาให้ความเห็นอย่างนี้นะครับว่าเมื่อมติลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมา 0.25% เนี่ยก็ถือว่าผิดปกติไปจากที่คาดการณ์กันไว้ แต่ว่าการที่กนง.นั้นลดมาอยู่ระดับนี้ก็ถือว่าพอจะรับได้แล้วกนง.ก็คงพิจารณาแล้วว่าการลดดอกเบี้ยนโยบายลงระดับนี้เพียงพอที่จะดูแลระบบเศรษฐกิจของประเทศแต่เป็นไปได้หากเขาก็อยากจะต้องการให้กนง.เนี่ยทยอยปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงมาอีกในการประชุมครั้งต่อๆไปแล้วสอท.เขาก็จะติดตามดูว่าจะมีการลดดอกเบี้ยอีกหรือไม่นะครับซึ่งขณะนี้นะครับในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าการคงดอกเบี้ยนโยบายในเศรษฐกิจนั้นก็ยังถือว่าดีนะครับในมุมมองของรองประธานกรรมการหอการค้าไทยคุณพรศิลป์พัชรินตนกุลเขาก็เห็นว่าควรลดดอกเบี้ยนโยบายลงเช่นเดียวกันเพื่อลดแรงจูงใจให้เงินทุนต่างประเทศนั้นไหลเข้าลงมาน้อยลงแต่ปัจจุบันนั้นเงินบาทก็อ่อนค่าลงและสหรัฐก็ส่งสัญญาณว่าอาจจะไม่มีการใช้นโยบาย QE รอบใหม่ซึ่งอาจจะทำให้การลดดอกเบี้ยนโยบายครั้งนี้ไม่มีผลต่ออัตราแลกเปลี่ยนมากนักนะครับส่วนทางด้านของทางแบงค์นะครับก็ออกมาคอมเมนต์เหมือนกันนะครับว่าทางธนาคารพาณิชย์อย่างคุณกรรณิกาชลิตอาภรณ์เขาบอกนะฮะว่าการลดดอกเบี้ยในครั้งนี้ 0.25% นั้นก็ไม่ได้ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากในส่วนของผู้กู้ก็จะทำให้มีเงินมาจ่ายเงินต้นมากขึ้นซึ่งอัตราที่ลดลงมา 0.25% นี้ก็น่าจะมีการช่วยสกัดเงินทุนไหลเข้ามาบ้างเพราะว่าส่วนต่างของแค่ส่วนต่างเนี่ยมันแคบลงแล้วก็ปัจจุบันนี้อัตราดอกเบี้ยต่างประเทศก็อยู่ที่ 0.25% เช่นเดียวกันดังนั้นไทยพาณิชย์เองก็คงไม่เป็นผู้นำในการลดดอกเบี้ยในครั้งนี้นะครับแต่ว่าครั้งนี้สภาพคล่องในระบบก็อาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ก็เลยทำให้ดอกเบี้ยอาจจะค่อนข้างสูงขณะที่ทางด้านธนาคารกรุงเทพก็เตรียมลดดอกเบี้ยทั้งขาฝากแล้วก็ขากู้หลังจากที่กนง.นั้นลดดอกเบี้ยมาเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เมื่อมีการปรับอัตราค่า ดอกเบี้ยลงมานะครับอยู่ 0.25% วันนี้เงินบาทก็ตั้งแต่ช่วงเย็นมาปิดตลาดนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ระดับ 30 บาท 19 สตางค์ถึง 21 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับก็อ่อนค่าลงจากช่วงเช้าที่เปิดตลาดที่ระดับ 30 บาท 8 สตางค์ถึง 10 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจากปิดตลาดเย็นนี้เงินบาทก็ปรับตัวอ่อนค่าลงมาหลังจากที่กนง.นั้นมีมติปรับลดดอกเบี้ยมาอยู่ที่ 0.25% ครับขณะที่ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยตั้งแต่ภาคบ่ายหลังการประกาศกนง.นั้นก็เลยทำให้ตลาดหุ้นไทยติดลบลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยมาปิดตลาดวันนี้ครับก็เลยมาอยู่ที่ 1,601 หรือว่า 601.61 จุดนะครับก็ลดลงมา 17.96 จุดมูลค่าการซื้อขายก็หนาแน่นนะฮะวันนี้ 61,256 ล้านบาทเลยนะครับ ต่อมามาดูในเรื่องของราคาไข่กันบ้างนะครับวันนี้หลังจากที่มีข่าวว่าราคาไข่ในแต่ละพื้นที่นั้นทั่วประเทศไทยแพงไปจนถึง5 บาทต่อ1ฟองนะฮะแต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้5 บาทต่อฟองทุกจังหวัดไปนะครับวันนี้นักข่าวก็ไปสำรวจในแต่ละภูมิภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับวันนี้มีความเห็นมาเช่นเดียวกันว่าสถานการณ์ไข่ในตอนนี้ก็อาจจะมีราคาที่แพงสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับกระทบกับทั้งพ่อค้าแม่ค้าต่างก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าราคาไข่ที่พุ่งสูงขึ้นมาตอนนี้นะฮะอย่างที่ขอนแก่นเนี่ยก็เลยทำให้ยอดขายนั้นลดลงไปไม่น้อยกว่า 30% แล้วก็แพงที่สุดขนาดตอนน้ำท่วมเขาบอกนะฮะว่ายังไม่แพงขนาดนี้เลยฉะนั้นทางด้านกรมการค้าภายในในจังหวัดขอนแก่นเขาก็เลยมาสนับสนุนไข่จากบริษัทใหญ่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับวันละ200 แผงมาวางจำหน่ายด้วยในระยะเวลา2 วันนะฮะมาที่จังหวัดอุดรธานีกันบ้างนะครับในพื้นที่อุดรธานีก็มีการจัดจำหน่ายไข่ไก่ธงฟ้าเช่นเดียวกันประชาชนก็แห่กันมาซื้อเลยนะครับหลังที่ทราบข่าวว่าเขาให้อยู่ได้ไปซื้อไข่เก็บมาที่บ้านได้เพียงคนละ2แผงเท่านั้นซึ่งสถานการณ์ราคาไข่ในอุดรธานีก็ราคาก็เพิ่มอยู่ที่ประมาณสัก10 สตางค์เท่านั้นนะครับและส่วนที่บุรีรัมย์นะครับวันนี้ผู้บุรีรัมย์เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าไข่ไก่ก็นำไข่ไก่เบอร์3จำนวน300แผงหรือ 9,000 ฟองมาขายให้กับประชาชนนะครับก็เป็นผลผลิตจากที่ราคาไข่นั้นทางกรมการค้าภายในก็อุดหนุนมาอย่างต่อเนื่องก็จำกัดมาอยู่แค่2 วันเท่านั้นนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงพรุ่งนี้ส่วนที่จังหวัดตรังนะครับแม่ค้าก็เผยว่าตอนนี้ราคาจริงๆเนี่ยยังไม่ถึงขั้นฟองละ5 บาทนะครับขณะที่ยอดขายก็ร่วงลงไปถึง 10% จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องจากการสำรวจในพื้นที่ของนครเทศบาลนครตรังเขาก็บอกนะครับว่าร้านค้าขายไก่โดยส่วนใหญ่เนี่ยยังขายในราคาที่ไม่ถึงฟองละ5 บาทเหมือนกับในบางจังหวัดนะครับ นี่คือสาเหตุหลักในการปรับขึ้นนะครับก็มาจากราคาขายไก่นั้นเป็นผลมาจากที่ขาดแคลนแม่พันธุ์ไก่ไข่แล้วก็สภาพอากาศที่ร้อนก็เลยทำให้ปริมาณของไข่นั้นลดลงทางร้านก็เลยจำเป็นต้องปรับขึ้นราคาจากเดิม10 บาทถึง20 สตางค์นะครับก็เลยทำให้ช่วงนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะลดลงมาถึงประมาณสัก 10% นะฮะ ส่วนประเด็นเศรษฐกิจอื่นในรอบวันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับไปติดตามได้เลยครับ กรจาติกาวนิชเรียกร้องผ่านที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรให้รัฐมนตรีคลังกิติรัตน์ ณ ระนองรับผิดชอบและยกเลิกโครงการรับจำนำข้าวหลังที่ผ่านมาขาดทุนกว่า 2.6 แสนล้านบาท คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมลงมติเห็นชอบหลักการผ่านร่างประกาศดูแลลูกค้า 1,800 True Move และ DPC คู่ขนานวางรถแบบเปิดประมูลตามแผน Refarming ระบุเงื่อนไขลายเส้นผู้ชนะประมูลต้องรับโอนลูกค้าที่ค้างอยู่โดยอัตโนมัติราว 17 ล้านคนที่จะสิ้นสุดสัมปทานวันที่ 16 กันยายนนี้ แบงก์กรุงเทพเชื่อแนวโน้มการบริโภคยังดีต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากการใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิตที่เพิ่มขึ้นปีละ 30% เร่งกระตุ้นการรับรู้จับกลุ่มคนรุ่นใหม่ พร้อมรับแรงหนุนจากนโยบายภาครัฐ คาดความต้องการใช้เงินสดลดลงและหันมาใช้บัตรเดบิตแทน กระทรวงการคลังเตรียมจัดเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลิตรละ1บาท50 สตางค์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ โดยจะดูแลไม่ให้ราคาเกินลิตรละ 30 บาท เพราะขณะนี้กองทุนน้ำมันไม่ติดลบแล้ว และตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปอีก 4 เดือนจะมีเงินไหลเข้ามาตลอดมากกว่า1บาท50 สตางค์ต่อลิตรรฟท.เตรียมเสนอบอร์ดดึง Airport Link กลับมาบริหาร เพื่อรองรับการที่รฟท.จะมีการก่อสร้างรถไฟรางคู่และรถไฟความเร็วสูง ตามโครงการพัฒนาระบบขนส่งโครงสร้างพื้นฐานของประเทศวงเงิน 2 ล้านล้านบาท ครับและทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมเศรษฐกิจในรอบวันที่ผ่านมานะครับ ช่วงนี้ไปกลับไปที่คุณบรรจงและก็คุณอุมาพรครับ